ที่สุดอันเนี้ยคือข้อเด่นและจุดเด่นและจุดเด่นที่สุดของรัฐบาลนะจริงๆเอาจริงๆคุณดูดิไม่หลุดจากเก้าอี้อยู่ยังไงก็ได้ให้เหนียวให้แน่นอยู่ยังไงก็ได้ก็โอ้โหเอาให้รากงอกกันไปเลย นะครับถ้าถามว่ารักษาเก้าอี้นะครับให้ยาวนานที่สุดทำไงได้ตอบได้ทันทีหนึ่งสองสาม ถูกไหมเพราะเก่งอ่ะ มันเหนียว ไม่ยอมไปไหนอ่ะ นะครับปีก็แล้วสองปีก็แล้วนะนะ พรรคร่วมนี่สมัครสมานสามัคคีเหลือเกินรู้วิธีรู้ยุทธศาสตร์ในการที่จะรักษาเก้าอี้ได้ดีมากๆเลย พูดกันตรงๆนะ วันนี้งบประมาณหลายล้านล้านนะคุณดูนะครับหลายล้านล้านนะมันหมดสิ้นไปกับอะไรวันนี้หมดสิ้นไปกับการใช้ใช้ของ เอ่อฝ่ายการเมืองฝ่ายการปกครองโดยข้าราชการวันนี้มีคำถามเว้ยมีคำถามจากประชาชนแม่งหนาหูเหลือเกินครับพี่น้องข้าราชการมีไว้ทำไม <laughs> พูดให้มันมันเหมือนตลกอะข้าราชการมีไว้ทำไมอ๋อก็มีไว้ใช้งบอย่างเดียวไงมีไว้กินภาษีประชาชนอย่างเดียวนะมันพัฒนงพัฒนามันไม่ไม่เห็นจะ งอกเงยอะไรมาเลยที่ผ่านมา เจ็ดแปด ปีงั้นข้าราชการการเมืองอ่ะมีหน้าที่อะไรก็ใช้งบใช้ภาษีประชาชนให้หมดหมดไปปีๆอ่ะ เพราะถามอะไรมันตอบไม่ได้ถามอะไรมันก็ทำไม่ได้ถามอะไรมันตวาดซ้ำมาอีกนะ ห้ามสงสัย นะห้ามไม่พอใจด้วยและห้ามตั้งคำถามเยอะ อย่าหัดเป็นโคนันนะเอาจริงๆวันนี้เนี่ย ถามอะไรก็ไม่รู้แต่วันนี้นะฮะรู้หน้าที่ตัวเองรู้รักษาเก้าอี้ที่ยาวนานที่สุดพอถึงหน้าเลือกตั้งทำไมฮะเดินสายไปทั่วประเทศไอ้ชิบหายพรุ่งนี้ราคาน้ำมันกระฉูดเลยเพิ่มขึ้นคุณดูนะเลือดตาแทบกระเด็น มีที่ไหนอะประเทศไทยอะ ค่าน้ำมันเนี่ยนะครับแซงต่างประเทศนะครับพี่น้องทั้งที่มีบ่อนะครับผลิตน้ำมันเนี่ยโอ้โหกระจายกันภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยระยิบระยับไปทั้งหมดผลิตได้เองขุดได้เองเจาะได้เอง น้ำมันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยขุดเจาะได้เองนะครับท่านฟังไม่ผิดนะครับ ท่านฟังไม่ผิดครับ แต่เพดานราคาน้ำมันเนี่ยไม่ใช่เพดานนะเอามาตรฐานราคาน้ำมันเนี่ยดันเอาราคาน้ำมันที่นำเข้า นะครับ นำเข้าจากต่างประเทศ เอาราคาน้ำมันที่นำเข้าจากสิงคโปร์มาเป็นเบสในการคิดราคาน้ำมัน ที่ประชาชนต้องซื้อภายในประเทศทั้งหมดเอาชิบหายแล้วแล้วจะมีบ่อน้ำมันไว้ขุดทำไม เรามันผลิตน้ำมันเองครับพี่น้องพรุ่งนี้น้ำมันแพงหัวฉีกแล้ว นะครับกลุ่มผู้เดินรถรถสิบล้อรถอะไรจะพรั่งพรูเข้ามาในกรุงเทพมหานครหน้าทำเนียบรัฐบาลอันนี้แหละครับ มันเริ่มเห็นความ ไม่ปกติ ของพี่น้องร่วมอาชีพ นะครับในการใช้น้ำมันเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการอะไร ในการที่จะประกอบสัมมาอาชีพเดือดร้อน กองทัพรถสิบล้อจะมุ่งหน้าตรงมาที่กรุงเทพ ทั่วประเทศเครือข่ายทั่วประเทศท่านฟังไม่ผิดนะครับ วันนี้ท่านอย่าลืมน้ำมันเนี่ยบอกให้ถูกก็ถูกได้แต่แม่ง บวกชิบหายเลย น้ำมันเนี่ยบวกภาษีสัมปทานมิตรกี่เปอร์เซ็นต์คุณกี่บาทเข้าไปเกือบหกบาทบวกก็มันไปตั้งเยอะตั้งแยะคุณดูดิฮะคุณดูดิครับ ภาษีเนี่ยล่อไปเท่าไหร่อ่ะหก หกบาทเกือบหกบาทเหมือนภาษีรถเลยคุณดูนำเข้าสิสุดท้ายก็โกงกินกันชิบหายเลยภาษีรถ นำเข้า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อยู่ต่างประเทศไม่ถึงไม่ถึงล้านมาถึงประเทศไทยคันหนึ่งสี่ห้าล้านโอ้โหภาษีนี่มึงจะแดกกันอะไรกันนักหนาเอาจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นความจริง น้ำมันก็เหมือนกันพรุ่งนี้คุณวันนี้คุณรีบไปเติมเลย หลังตีหลังเนี่ยห้าตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยแม่งดีดราคาสูงขึ้น ลิตรละห้าสิบสตางค์ถ้าผมจำไม่ผิดในส่วนของดีเซลไบโอดีเซลหรือว่า ทุกตัวที่ดีดตัวขึ้น เฮ้ยวันนี้เนี่ยไม่สงสารประชาชนเหรอ นายกรัฐมนตรีบอกว่าโอเคพยายามตรึงราคาโอเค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 พยายามตรึงราคาไม่เกินสามสิบไอชิบหายสามสิบเนี่ย นะครับมันคือกำไรของเขา คือต้นทุนของเขาวันนี้คำถามกลับง่ายๆเลยนะครับ นะเราผลิตน้ำมันเองเจาะน้ำมันเองนะราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยผมถามจริงๆมันควรจะสูงอย่างนี้ไหมลิตรละยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบเก้าบาทสามสิบบาทเนี่ยมันควรจะสูงขนาดนี้ไหมทั้งที่ต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาท บวกชิบหายเลย เหมือนกับพี่คนนึงอยู่อยู่ผมผมจะไม่ผมจำท่านไม่ได้นะท่านก็บอกว่าบวกชิบหายเลย ราคาผลิตหน้าโรงกลั่นเนี่ยสิบแปด สิบเก้าบาท สัมปทานมิตรล่อไปลิตรละเกือบหกบาท ค่าขนส่งค่าสต็อกทุกสิ่งทุกอย่างแม่งบวกระยิบระยับเลยคือจริงๆมันมันไม่มีค่าโสหุ้ยพวกนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะค่าขนส่งโลจิสติกอะไรพวกนี้มันไม่มีเพราะว่ามันผลิตมันเจาะภายในประเทศแต่ราคาน้ำมันในประเทศไทยนะครับมันบวกกระบวนการการขนส่งการ การ บวกภาษีนำเข้าภาษีสัมปทานมิตรยิบยับเหมือนว่าเสมือนว่าน้ำมันเนี่ยแม่งนำเข้ามาจากต่างประเทศเลยเรทเดียวกับต่างประเทศเลยเพราะต่างประเทศเวลานำนำเข้าน้ำมันสมัยก่อนไม่เพียงพอถูกไหมก็บวกภาษีบวกค่าขนส่งโลจิสติกค่ารถค่าราบวกหมดจะมาถึงเมืองไทยเนี่ยมันแพงไง มันแพงต้นทุนมันแพงอันนั้นน่ะน้ำมันแพงกูไม่เถียง เพราะมันบวกแต่หลายสิบปีหลังมาเนี่ยไทยเนี่ยมีบ่อขุดน้ำมันเจาะน้ำมันเนี่ยนะครับ นะ เพิ่มขึ้นเยอะมากๆราคาหน้าโรงกลั่นมันก็ต่ำอย่างแบบเอาพูดกันง่ายๆเหอะ อย่านะครับอย่าปัสสาวะพูดเหมือนนายกรัฐมนตรีบางประเทศที่บอกว่าเฮ้ยราคาน้ำมันมันจะไม่สูงได้ไงวะราคาต่างประเทศเนี่ยราคาน้ำมันโลกเนี่ยมันดีดขึ้น ประเทศไทยมันก็ต้องสูงขึ้นไอ้ชิปหายผู้นำประเทศไหนพูดอย่างนั้นวะ คือไม่ดูเลย นะ ว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยประชาชนก็เสพก็รู้ทันกันหมดแล้ว ประเทศไทยเนี่ย ส่งออกน้ำมันประเทศไทยเนี่ยมีน้ำมันใช้ นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเอาพอมีน้ำมันใช้แล้วทำไมยังต้องมีเลทราคาค่าน้ำมันเข้าเท่ากับเลทราคานำเข้าจากต่างประเทศ ในลิตรละเกือบสามสิบบาท ทั้งที่ประชาชนเขาก็ขอด้วยความอดสูอาดูลที่สุดแล้ว ว่าอย่าให้มันเกินยี่สิบห้าได้ไหมบวกไปบวกมาเนี่ยเพราะประชาชนกลุ่มนี้เนี่ย เขาเชี่ยวชาญ เขามีข้อมูลทางด้านน้ำมันว่าเนี่ยราคาหน้าโรงกลั่นมัน สิบเจ็ด สิบแปด บาทบวกภาษีสรรพสามิตหกบาทยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เอามึงจะบวกค่าโน่นค่านี่อ่ะไม่เกินยี่สิบห้าเขาก็ขอว่าไม่เกินยี่สิบห้าได้ไหม เพราะรู้ว่า ว่าตัวเลขแค่ยี่สิบห้าก็โอ้โห ทำงานอะไรขนาดนั้นล่ะข้าราชการนะรัฐวิสาหกิจคุณจะทำเป้าอะไรขนาดนั้นคุณไม่ดูประชาชนเลยคุณทำเป้าสักแต่ทำเป้าแม่งเป็นนักทำเป้าจริงๆถูกป่ะเป็นนักทำเป้าจริงๆไงฮะมึงทำเป้าได้ทุกปีเลยแต่มึงไม่ดูเลยประชาชนเนี่ยนอนดิ้นกระแงกกระแงกอยู่ตรงพื้นน่ะอยู่กลางถนนน่ะ ประชาชนเนี่ยตายนะครับ ลิตรหนึ่งคุณคิดว่าเขา save เขาได้ สี่ห้า บาทเนี่ย จากยี่สิบห้าบาทเป็นสามสิบบาทสำหรับไบโอดีเซลเนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ลิตรละห้าบาทเขาเติมในต่อเที่ยวเนี่ยกี่ลิตรครับ กี่ลิตร สามสี่สิบ ลิตรคุณคูณไปสิอาทิตย์หนึ่งเขาต้องเติมเขาเนี่ย ลิตรละห้าบาทวันหนึ่งกี่ลิตรแล้วอาทิตย์